ไปเถิดครับคปท.นะครับ เราเคยบอกว่าการสู้กับระบอบทักษิณนั้นเหมือนเป็นการเตะหมูเข้าปากหมา แล้วโดยเฉพาะกลุ่มพันธมิตรที่เป็นฝั่งของลุงสนธิจะคิดแบบนี้ และคิดว่า ลุงตู่ที่เข้ามายึดอำนาจตอนนั้น เป็นผู้ที่ทำเสียของ ลุงตู่ทำเสียของไม่ได้ปฏิรูปอะไรเลยที่เราต้องการ แต่ถ้าเราคิดเช่นนี้ มันก็คงจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาจริงๆโดยเฉพาะตอนนี้ แล้วเราเองแหละ ที่เป็นผู้ทำเสียของที่อุตส่าห์ขับไล่ทักษิณพวกพ้องบริวารพี่น้องออกไป แล้วในที่สุดเขาก็กลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเข้ามาโดนลงโทษก็ไม่ได้รับโทษ นี่แหละพวกเราเตะหมูเข้าปากหมาจริงๆพวกเราเองนี่แหละพวกผู้ชุมนุมอย่างพวกเรานี่แหละคือผู้ที่ทำเสียของเองไม่ใช่ลุงตู่ เพราะถ้าเกิดว่าเราตอนนั้นเราขับไล่พวกทักษิณออกไปได้จนหมด หลายคนหลายครั้ง แล้วทักษิณหายไปเหมือนเป็นการเนรเทศตัวเองออกไปหรือเราเนรเทศพวกเขาออกไปสำเร็จ ก็ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ถือว่าเราทำเสียของถ้าอย่างนั้นก็ไม่ถือว่าเรา เตะหมูเข้าปากหมาเพราะเราได้ทำให้คนชั่วออกไปจากประเทศ หมดโอกาสได้โกงกินได้ทำชั่วต่อประเทศต่อพวกเรา แต่ตอนนี้เขากลับมาสิแล้วเหมือนเดิมทุกอย่าง กลับมารับโทษแต่ไม่ได้ ถูกทำโทษไม่ได้รับการลงโทษ ไม่โดนทำโทษ แม้แต่นิดเดียวเลย แล้วกลับมาตั้งพรรค ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม แถมได้ส่งลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีอีกในตอนนี้ปัจจุบัน เขายังคงสามารถโกงหรือทำอะไรชั่วๆได้เหมือนเดิมพูดง่ายๆคือพวกเราทำอะไรเขาไม่ได้เลย แล้วถ้าเรายังคิดว่าเราเตะหมูเข้าปากหมา แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย เรายอมที่จะทำเสียของเราตายฟรีเจ็บฟรี แกนนำหรือหลายคนติดคุกฟรี แต่ทักษิณกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แถม แสดงให้เห็นว่าพวกเองติดคุกแต่ข้าจะแสดงให้เห็นว่าข้าจะไม่ติดคุกไม่รับโทษให้พวกเองดูซึ่งเขาก็ทำได้ นี่แหละถ้าเรายังเฉยนิ่งกันอยู่ก็คือว่าเราเตะหมูเข้าปากหมาเราเป็นคนทำเสียของกันเองที่เราทำกันเราสู้กันเราเจ็บเราตายกันเราติดคุกกัน ก็เป็นอะไรที่เราโดนกันเปล่าๆฟรีๆไม่มีผลอะไรกับทักษิณเลย เราไม่ได้ทำให้เขาหยุดชั่วเลย ทักษิณยังคงแสดงให้เห็นว่าบาปบุญไม่มีจริงชั่วดีไม่มีจริงถึงแม้หลายครั้งเขาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาซึ่งผมคิดว่าคนคนนี้ไม่น่ามีศาสนา อยู่ในกระบาลเหลี่ยมๆของเขา อย่างเช่นไปหาพระหาเจ้า ทำบุญบงทำบุญบ้าน แต่ถ้าเขาคิดว่าบาปบุญมีจริง เขามีศาสนาอยู่ในหัวจริง เขาก็ต้องคิดบ้างแหละว่าการที่เขาทำอะไรเกี่ยวกับศาสนาเนี่ย ก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องของบาปของบุญเพราะศาสนาเป็นเรื่องของบาปบุญชั่วดี แต่คนคนนี้ก็โง่พอโมหะพออวิชชาพอที่จะไม่คิดให้ได้ตลอด ยังคงทำชั่วต่อไป หรืออาจจะเมามัวคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นดี หรือไม่มีศาสนาอยู่จริงๆในหัวสี่เหลี่ยมเต้าหู้เน่าๆของเขาถึงได้ยังทำชั่วอยู่เพราะฉะนั้นเราอย่าเตะหมูเข้าปากหมาและเหนื่อยฟรี เราต้องรักษาสิ่งที่เราเคยกระทำกันเอาไว้ สิ่งที่เราเหนื่อยไว้ เราต้องรักษาประโยชน์ที่เราทำไว้ เราอย่าทำเสียของ พรุ่งนี้ชาวบ้านราชธานีอโศกอุบลราชธานีก็จะเดินทางไป ช่วยคปท.นะครับเจริญธรรมครับ